ฮัลโหล วันนี้เจอกันที่เดิมนะ พอดี เรามีเรื่องจะคุยด้วยอะ
เราเองก็รู้อยู่แล้วแหละ ว่าที่นัดกันวันนี้ มันคือเรื่องอะไร จริงๆก็ไม่ได้อยากคบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ทั้งกวนตีน
ถ้าฉันไม่คิดที่จะครอบครองเธอมันคงไม่ทำให้ตัวของฉันรุ่มร้อ
ดูแลก็ไม่ดี ไม่ใส่ใจ
น ถ้าฉันไม่คิดที่จะรักตัวเธอฉันคงสวดมนต์แทนที่จะร้องก่อนนอน
เลิกก็ดีแล้วมั้ง กินอะไรจะได้ไม่ต้องกินต่อจากมัน
หากฉันได้หยุดคิดก่อน มันคงไม่เดือดร้อ
เวลาทำอะไรที่ชอบอ่ะ
น
ก็ไม่มีคนมาสอน
หากฉันได้หยุดคิดก่อน
เวลาไปไหน ก็ไม่ยุ่งยาก
ถ้าฉันไม่คิดว่าฉันเหลือแค่เธอมันคงไม่ทำให้ตัวของฉันมองย้อน ทุกเรื่องที่ฉันเคยได้ละเลยเธอกลับปรากฏตัวให้ได้มองเห็นตื่นนอน สิ่งที่เคยทำเมื่อก่อน
เราคบกันต่อได้ไหม
เราเลิกกันเถอะ
เหตุการณ์เก่าๆมองซ้อน เรื่องจริงไม่ใช่ละคร ขอ อธิษฐานเธอนั้นอยู่ตรงนี้